สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวนนะครับ การคูณและการหารเลขยกกำลังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าลืมไปแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าวันนี้ในการทบทวนเนี่ยมันก็จะปนเครื่องหมายและ มีทั้งคูณและมีทั้งหาร ฉะนั้นก่อนที่ เราจะจะทำโจทย์กันนะครับ เรามาทบทวนว่ามีสมบัติอะไรบ้างนะครับ เลขเลขยกกำลังนะครับ ถ้าเลขถ้าฐานเหมือนกัน นะครับ คูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ต่อไปเป็นสูตรที่มีผลกระทบต่อการหารนะครับ ที่มีผลกระทบต่อการหารเนี่ยตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์ฉะนั้นสูตรพวกนี้ใช้ได้เมื่อ a ไม่เป็นศูนย์นะครับ ถัดมาก็คือ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n นะครับ สามารถเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย เป็นตอบเป็น a ยกกำลัง m ลบ n นะครับ อันที่สอง a ยกกำลังลบ n สามารถเปลี่ยนกลับเป็นหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ได้นะครับ การเปลี่ยนกลับนี้เพื่อประโยชน์ ในด้านทำให้คำตอบสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ต่อไป a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งโอเคนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสามสูตรนี้ตัว a เองห้ามเป็นศูนย์เพราะเป็นผลกระทบจากการหารนะครับจำนวนใดก็ตามหารด้วยศูนย์มันหาหาค่าไม่ได้นะครับ ก็ ก็จะทำให้ใช้สูตรไม่ได้นั่นเอง โอเค ไป นะครับ ข้อสองใหญ่เนี่ยเขาให้หาผลลัพธ์ให้เป็นรูปให้เป็นเลขยกกำลังนะครับ แล้วมีต่อท้ายด้วยว่าเลขชี้กำลังเป็นบวกเห็นไหมครับ เราจำเป็นจะต้องใช้สูตร a ยกกำลังลบ n แน่ๆเลย นะครับ ข้อที่หนึ่ง สองคูณสองยกกำลังลบสี่นะครับ คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับ คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น สองกำลังหนึ่งบวกกับ ลบสี่นะครับครูเขียนไปเลยว่าหนึ่งลบสี่นะครับ ก็จะได้สองยกกำลังลบสามซึ่งสองยกกำลังลบสามเนี่ย มันเลขชี้ยังไม่เป็นบวกใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนกลับตามสูตรนี้ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามเป็นคำตอบครับ ข้อที่สอง สามกำลังสองหารสามกำลังแปด หารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันนะครับ หารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน นะครับ ตัวหน้าเป็นตัวตั้งตัวหลังเป็นตัวลบนะครับ ก็เป็นสองลบแปด สองลบแปดได้ติดลบหกนะครับ อยากให้เลขชี้เป็นบวกก็เปลี่ยนกลับไปอยู่ด้านล่างเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังหกนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ มาทั้งคูณและทั้งหารเลยนะครับ แต่โชคดีที่ว่าตัวหารตัวล่างเนี่ยเป็นยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นหนึ่งไปแล้วนะครับ ส่วนตัวบนคูณกันก็เลขชี้มาบวกกันนะครับห้าบวกลบเจ็ดหรือจะห้าลบเจ็ดเลยก็ได้นะครับ ก็ได้สามยกกำลังติดลบสองเลขชี้เป็นลบนะครับ ก็เปลี่ยนกลับเป็นเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสองเป็นคำตอบครับ ข้อที่สี่ m หาร m กำลังสี่นะครับในข้อแม้ที่ว่า m ห้ามเป็นเลขศูนย์นะครับหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน m เปล่าๆนี่คือกำลังหนึ่งนะครับ นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งลบสี่ หนึ่งลบสี่ได้ติดลบสามนะครับเปลี่ยนกลับให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็เป็นเศษหนึ่งส่วน m กำลังสามเป็นคำตอบ ข้อที่ห้านี่ครับยุบยับมากเลยนะครับ อ่าเราก็ทำในวงเล็บก่อนทำในวงเล็บก่อนนะครับในวงเล็บมันคูณกันก็เลขชี้กำลังมาบวกกันก็เป็นสามบวกลบแปดนะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์บวกสองนะครับ อ่าสามบวกลบแปดก็ได้ติดลบห้าครับศูนย์บวกสองก็ได้สองหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันลบห้าลบกับสองก็ได้ลบเจ็ดครับ อ่าเลขชี้กำลังติดลบใช่ไหมครับก็เปลี่ยนกลับเป็นหนึ่งส่วน a กำลังเจ็ดแทนนะครับเป็นคำตอบข้อห้า ต่อไปข้อหกนะครับ ก็ทำในวงเล็บก่อนหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน สามลบสิบใช่ไหมครับ ก็ได้ติดลบเจ็ดอะไรที่ไม่ได้ทำมาลอกลงมาด้วยนะครับไม่งั้นผิดความหมาย นะครับ อ่าต่อคูณกันเอาเลขชี้มาบวกกันก็จะกลายเป็นติดลบเจ็ดบวกกับติดลบสี่นะครับก็เป็นติดลบมากมาย ก็ได้ a กำลังติดลบสิบเอ็ด นะครับเลขชี้กำลังติดลบก็เปลี่ยนกลับเป็นเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังสิบเอ็ดเป็นคำตอบครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับดูโจทย์ปัญหาบ้างพิชยะทำแท่งไม้ทรงลูกบาศก์ขนาดห้ากำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับห้ากำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรก็ห้าคูณห้าคูณห้านั่นแหละนะครับมาประกอบเป็นลูกบาศก์ขนาดใหญ่ที่มีความยาวแต่ละด้านเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรจงหาเลขยกกำลังที่แทนปริมาตรของลูกบาศก์นี้นะครับ ก็ต้องไปทบทวนก่อนว่าจำสูตรปริมาตรรูปทรง มุมฉากได้ไหมครับ สูตรมันว่ากว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เราก็ได้ประโยคสัญลักษณ์ว่ากว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากับเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันเป็นลูกบาศก์กว้างยาวสูงจึงเท่ากันหมดคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าเซนติเมตรนะครับ อ่าเราก็ทำกันเลยแต่อย่าลืมนะครับนี่เรื่องเลขยกกำลังเขาต้องการคำตอบเป็นรูปเลขยกกำลังไม่ต้องคิดเลขครับ อ่า เราก็ไปดูว่าหรือทบทวนหรือไปค้นหานะครับว่าอีร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันคือเลขอะไรยกกำลังเนาะนะครับ ก็น่าจะเป็นพลพรรคพรรคพวกกับ อ่าห้าแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือห้ากำลังสาม ก็จะเป็นห้ากำลังสามคูณกันสามตัวถ้านักเรียนไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ก็แตกเป็นเลขอะไรคูณกันเลยแบบป หกก็ได้สุดท้ายก็ถูกเหมือนกันแหละนะครับเอาล่ะ คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันห้าบวกสามบวกสามบวกสามนะครับก็เป็นเก้านะครับคำตอบก็คือลูกบาศก์ใหญ่จะมีปริมาตรห้ากำลังเก้าลูกบาศก์เซนติเมตรครับ โอเคนะครับสิ่งที่นักเรียนควรจะทบทวนก็คือ การบวกลบจำนวนเต็มนี่แหละคือว่านะครับ แล้วก็มันก็จะมีผลกระทบสู่เลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังเฉยๆไม่ยากหรอกครับ ก็อย่าลืมทบทวนนะครับ มีปัญหาสามารถ อ่าคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ